มีสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เรื่องเล่าในยามค่ำคืนน่ากลัวยิ่งกว่าประวัติศาสตร์ในตอนกลางวัน สถานีทัพอากาศมอนทอก หรือที่หลายคนขนานนามว่า ฐานทัพผีสิง ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ร้าง แต่เป็นแผลเป็นของประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวหาว่า รัฐบาลเคยใช้มันทำการทดลองสุดสยอง ภายใต้ชื่อ โครงการ Montauk Montauk Project พวกเขาเล่าขานถึงการทดลองที่วิปริตเกินจินตนาการ การลักพาตัวเด็กเพื่อใช้เป็นหนูทดลองในเก้าอี้ควบคุมจิต บังคับให้พวกเขามองเข้าไปในห้วงมิติอื่น จนสติแตก มีการกล่าวอ้างถึงการเปิดประตูเวลา ที่ไม่ได้เชื่อมแค่กับอดีต แต่เชื่อมไปถึงขุมนรก และจุดจบที่น่าสยดสยองที่สุด คือการปลดปล่อยอสูรกายจากฝันร้ายที่มีตัวตนจริง ออกมาไล่ฆ่าผู้คนในฐานทัพ แต่เรื่องเล่าสุดสยองเหล่านี้มาจากไหน เมื่อเราไขปริศนา กลับไม่พบเอกสารลับหรือหลักฐานใด ๆ ที่รัฐบาลซ่อนไว้ สิ่งที่พบคือ หนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนจากความทรงจำที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วเสียงปริศนา ร่างเงาที่ผู้คนพบเห็น ฐานทัพร้างทุกแห่งมักมีเรื่องเล่าผีสิงเสมอ ความจริงที่น่าขนลุกน้อยกว่าก็คือ ที่นี่เป็นเพียงสถานีเรดาร์เก่าที่ถูกทิ้งร้าง ให้ความเงียบและความมืดกลืนกิน จนกลายเป็นเวทีให้จินตนาการอันน่าสะพรึงกลัวได้โลดแล่น แต่ตำนานความสยองของมอนทอกไม่ได้ตายไปกับความจริง มันได้เกิดใหม่ในวัฒนธรรมร่วมสมัย ซีรีส์ดังอย่าง Stranger Things ถอดแบบเรื่องราวของมอนทอกมาแทบทั้งหมด ห้องทดลองลับใต้ดิน การทดลองในเด็ก และประตูสู่มิติของอสูรกาย ทั้งหมดคือเงาสะท้อนจากฐานทัพผีสิงแห่งนี้ สุดท้ายอาจไม่มีการทดลองจากนรก หรืออสูรกายจากมิติอื่น แต่ฐานทัพแห่งนี้อาจถูกสิงสู่ด้วยสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น นั่นคือคำสาปของเรื่องเล่าที่ทรงพลังพอที่ทำให้ผู้คนมองเห็นและได้ยินในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องไปเยือนที่นั่นในคืนเดือนมืด คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่า สิ่งที่เห็นเป็นแค่จินตนาการ